วันนี้เรามาอ่านมังงะที่มีชื่อว่า คุณจิฮาระซังน่ารักแต่อันตรายตอนที่สิบสี่ถึงตอนที่ยี่สิบ หมวดนิตยสารก็ต้องเป็นตรงนี้ เจอแล้ว เป็นฉบับล่าสุดหรือเปล่านะ ชอบมังงะเรื่องนั้นเหรอ เออจิฮาระซัง อรุณสวัสดิ์ ทำไมต้องมาเจอในเวลาแบบนี้ด้วยเนี่ย ผมมาซื้อในให้น้องสาวนะครับ งั้นเหรอ แล้วมาทำอะไรเหรอครับ นี่ฉันมาซื้อนี่ จิฮาระซังเป็นคนประเภทที่จะซื้อนิตยสารหลังจากฉบับแรกสินะครับ เป็นมังงะแนวไหนเหรอ เอ่อ เรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งสุดแสนลำบากยากเย็น ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ในการเป็นไอดอล ผมอ่านมาได้นิดหน่อยแล้วก็น่าสนใจอยู่ อืม ฉันเองก็อยากอ่านด้วย เอ๊ะ เรื่องนี้มันฮิตในหมู่เด็กประถมนะครับ แต่ว่าคุโรกิก็อ่านอยู่นี่นา ผมอ่านได้หมดนะครับ จิฮาระซังอยากอ่านเรื่องแบบนี้เหรอ ไม่สิ ฉันชอบไข่เจียว ไข่ทอดร้านสะดวกซื้อ ก้อนแมวสองก้อน ไม่แน่มันอาจจะเหมาะกับเธอก็ได้ ถ้างั้นเอาไปอ่านก่อนสิครับ จะดีเหรอ อืม ยังไงซะน้องน้องผมก็มีการบ้านอีกเยอะที่ต้องทำน่ะ เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ ให้ยืมมังงะไปซะแล้ว เดี๋ยวสิ แบบนี้มันที่เขาเรียกกันว่าเพื่อนสนิทไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นก็ เอาไปสิ ขอบคุณครับ อ่าฮะอ่ะพี่ยินดีต้อนรับกลับนะ พี่ซื้อมังงะมาแล้วใช่ไหม อยู่ในกระเป๋าเหรอ เอาออกมาให้หน่อยสิหนูอยากอ่านไม่ไหวแล้ว บ้านเชียวละ กลับมาแล้ว นั่นอะไรน่ะ การปฏิบัติของสาวน้อยสตาร์ไอดอลนั่นเหรอ ให้พ่อยืมอ่านหน่อยได้ไหม ไม่ บ้านเชียวละ ไม่ มานี่เดี๋ยวสิช่วยเอานี่ไปให้มัตสึโมโตะซังข้างบ้านหน่อยได้ไหม วันก่อนได้ฝากไว้เยอะเลย ก็ว่าจะเอาไปตอบแทนน่ะ อืม ได้ค่ะ อ้อ ใช่ใช่ใช่รู้ยัง ที่บ้านมัตสึโมโตะซังน่ะนะ เพิ่งรับแมวมาเลี้ยงน่ะ ตายจริง ไวจังนี่นา เข้ามาเล่นกับแมวก่อนสิจ๊ะ ค่ะ เอ่อ นี่ค่ะ ผลไม้ แหม ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย ยังไงก็ชอบ ขอบคุณมากนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเอาชาขนมมาให้ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ดีใจจัง ขอบคุณค่ะ ขนแมว อืม อืม แหม ไม่ทันไรก็กลายเป็นเพื่อนกันซะแล้ว ค่ะ อันนี้เพิ่งจะมาเมื่อวานเอง แต่ก็เป็นเด็กที่มากเลยนะจ๊ะ ค่ะ น่ารักแล้วก็อุ่นด้วย พอจะมีชื่อที่น่ารักบ้างไหม จริงสิ เด็กคนนั้นยังไม่มีชื่อเลย อรุณสวัสดิ์คุณผู้หญิงอรุณสวัสดิ์ เพิ่งเจอเรื่องดีๆมาเหรอ โอ้ น่ารักจัง ขนสีขาวสวยมาก ชื่ออะไรเหรอครับ ป้าข้างบ้านเพิ่งได้แมวมาใหม่ อะไรนะครับ คุโระ พวกนาย ฉันซื้อมาแล้วล่ะ ดีล่ะ มาเริ่มกันเถอะ ห้องเรียนของเธอนี่น่าอยู่จังเลยนะ คนมีชีวิตชีวากันทั้งนั้นเลย มีอะไรกันน่ะ อ้าว ไม่รู้เหรอ กำลังฮิตมากเลยเชียวนะ รัสเซียชูครีมยังไงล่ะ ใส่มัสตาร์ด วาซาบิ ซอสพริก ทาบาสโก้เข้าไป จริงน่ะสิ เคยทำ ไม่เคยหรอก อยากกินแบบธรรมดามากกว่าน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเผลอเข้าไปแล้ว เล่นด้วยแล้วล่ะก็ ฉันก็มีความสุขมากที่โคนี่ฟิงเข้ามาช่วยกินแทนให้ล่ะนะ ทำแบบนั้นแล้วจะทำให้มีความสุขเหรอ ถ้าโคนี่ฟิงไม่อยู่ก็ต้องกินเองล่ะนะ อ่ะ ฉันต้องไปเรียนละ ไว้เจอกันนะ ฟังแล้วดูน่าสนุกแต่กังวลอยู่นิดหน่อย ว่าทำไมอย่างนั้นจะแสบปากน่าดู อะ คุโระ นายเองก็ไม่เอาด้วยเหรอ รัสเซียชูครีมไงเล่า เอ๊ะ มีอะไร นี่ไง ใส่ทั้งมัสตาร์ด ทั้งวาซาบิ ทั้งซอสพริก ทั้งทาบาสโก้ไว้หมดแล้ว ใส่ทั้งหมดเลยเหรอ ถ้าโชคดีหน่อย ก็อาจจะได้เห็นสีหน้าที่เจ็บปวดของคุโรกิ ผมนั่งนั่นอยู่ตลอด เอาสิ จริงเหรอ แต่ขอโทษนะคุโรกิมันเหลือแค่สองชิ้นแล้วอะไหวใช่ไหม ขอถามให้แน่ใจก่อนนี่ไม่ได้แค้นอะไรกันใช่ไหม เราก็แค่อยากรู้เฉยๆ เชื่อเราเถอะน่า พวกนายพูดจริงๆสินะ ถ้างั้นก็ขอชิ้นหนึ่งนะ จิฮาระซัง อืม เอ๊ะ อืม เอ่อ ไม่เผ็ดไม่แสบ ไม่เผ็ดไม่แสบ งั้นก็ขอกินชิ้นนี้แล้วกัน เอ๊ะ เป็นอะไรไหม ไม่ ฉันไม่เป็นไร ถึงจะไม่อร่อยเท่าไหร่ก็เถอะ เหมือนคัสตาร์ดวาซาบิแล้วก็ซอสพริกทาบาสโก ถ้าไม่มีใครกินแล้วให้ทิ้งไว้ก็เสียของเปล่าๆนะ ขอโทษด้วยถ้าฉันไม่ได้อ่านบรรยากาศตรงห้องต่างๆรู้สึกผิด ทางนี้ต่างหากที่ต้องขอโทษที่คิดเรื่องร้ายไปหืม ว้าจิฮาระซัง เจ็บตรงไหนไหม กำลังจะจูบกันเหรอนั่น นายคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมปีหนึ่งฉันเองก็คิดเหมือนเหมือนนายอะปีสอง ไม่ครับ ค่อยยังชั่ว เออ เออ เหมือนจะมีซอสพริกติดอยู่ตรงมือขวาน่ะครับ อะจิฮาระซัง วันหยุดของคุโรกิคุง อืม กินอะไรดีนะ แล้วมาอยู่แล้วก็มาอยู่แถวๆนี้อยู่บ่อย แต่ไม่เคยเข้าไปในตรอกนี้เลย เออ บรรยากาศเหมือนจะเป็นร้านอาหารจีนนะ โต๊ะก็อยู่ว่างๆอยู่ด้วยกินที่นี่ดีกว่า ยินดีต้อนรับครับ นึกว่าคนจะน้อยกว่านี้ซะอีก จู่ๆคนก็มากันเพียบเลย คุยกันอย่างนั้นสงสัยจะรู้จักกันละมั้ง เอ๊ะ จับมือกันด้วย สวัสดีครับอ่ะยินดีที่รู้จักครับ ขอบคุณที่ช่วยเหลือกันบนโซเชียลเสมอนะครับ ยินดีที่ได้เจอกันคงตั้งตารอคอยมากเลยสินะครับ เออหรือว่านี่คือออฟไคหมายถึงการนัดเจอกับคนที่ปกติแล้วเจอคนบนโลกออนไลน์ เต้าหู้เวทระดับพิเศษ โอกาสที่จะเจอคนที่รู้จักผ่านโลกออนไลน์มีเท่าไหร่กันนะ หืม มีอะไร ช่างเถอะรีบๆกินแล้วกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวจะไปรบกวนซะเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะเสือเราฟัง ไงถึงมาอยู่นี่ถึงจะมาร้านอาหารก็เถอะ อุ้ย แต่ว่าทุกคนยังต้อนรับอย่างดีอีก ขอถ่ายรูปด้วยกันอีกอะร้านอาหารจีนใครเจอแล้วทรงไม่เห็นจะเข้าใจเลยสักนิด นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เอาเกี๊ยวซ่าทอดรบกวนด้วยนะครับ รบกวนด้วยนะครับ ไงทุกคนถึงพูดเหมือนกันเปียบเลยอะ ไงปรบมือกันด้วยอะเฮ้ย ตอนแรกก็กะว่าจะรีบกินให้เสร็จและกลับบ้านไป แต่ตอนนี้ชักจะเป็นห่วงขึ้นมาแล้วสิ อย่างกับกำลังแอบดูอยู่เลย อ้างว่ากำลังกินข้าวอยู่คงไม่เป็นไรมั้ง เกี๊ยวซ่าที่สั่งได้แล้วครับผม จะทานแล้วนะคะ อ้าวจู่ๆทุกคนก็เงียบกันหมดเลย กัน ทัวร์ชิมร้านอาหารชื่อดังที่แสนลึกลับครั้งที่ยี่สิบสาม สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความคิดเห็นจากท่านผู้นั้น สำหรับฉันแล้วนี่เป็นเกี๊ยวที่มีความ balance และความสมดุลอย่างลงตัว ว่ากันว่าเป็นเกี๊ยวอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาที่สมดุลได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว น้ำมันที่ออกมาจากตัวเนื้อก็ไม่ได้มากจนเกินไป แถมเกี๊ยวก็ยังเก็บส่วนผสมต่างๆได้พอเหมาะพอดีอีกด้วย ฉันชอบเกี๊ยวที่มีเสน่ห์แต่มีความเรียบง่ายเพราะมันให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่กับฉันค่ะ เอ๊ะ คือว่าช่วยแนะนำวิธีกินให้หน่อยได้ไหมครับ จริงๆแล้วเกี๊ยวถึงจะไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มลงไป มันก็มีความอร่อยในตัวมันเองอยู่แล้ว นี่ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าตลาดจึงร้านถึงแนะนำให้ลองกินแบบไม่ใส่อะไรดูก่อน ถ้าหากลองแล้วยังไม่ถูกใจ จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปกินคู่กันก็อร่อยดีอีกแบบ เจียวซังพูดเก่งชะมัด น้ำตาจะไหลได้ฟังรีวิวสดๆของเกี๊ยวซ่าปากคุซังด้วยล่ะปากคุซัง ถึงผมจะส่งจะยังเป็นแค่น้องใหม่แต่ก็ดีใจที่ชอบนะครับ หรือว่านี่จะเป็นชมรมคนชอบเกี๊ยว แล้วเจอแล้วซังก็คือคาริสม่าของคนพวกนี้ ไม่อยากก็รู้มาก่อนเลยเพิ่งรู้นี่แหละ นึกไม่ถึงเลยฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหมได้นะครับเหมือนจะชินกับอะไรพวกนี้ด้วยฮะ ในข่าวลือก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ ช่วยรับนี่ไปด้วยนะครับ ได้สิตุ๊กตาเกี๊ยวซ่าไซส์บิ๊กที่โรงเรียนน่าจะยังไม่มีใครรู้เลยหรือมั้ง ยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ถึงจะบังเอิญเรื่องเรื่องบังเอิญแต่เราก็ควรดีใจที่รู้แค่คนเดียวสิ ไม่ไม่ไม่ วันต่อมาก็เลยไปถามอีกครั้ง คือว่าจิฮาระซังชอบกินอะไรเหรอ มิฮาจิโซบะ อ้าว ตอนที่สิบแปด วันจันทร์เป็นวันหยุดราชการ ฉะนั้นอย่ามาผิดวันกันล่ะ หยุดตั้งสามวันทำอะไรดีนะ เล่นเกมแล้วนอนงั้นเหรอ หยุดยาวทั้งทีออกไปเที่ยวอย่างที่เด็กม.ปลายเขาทำกันดีกว่า ว่าแต่จะชวนใครไปดีล่ะ เอ๊ะ ไม่ไม่เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นสักหน่อย ก่อนหน้านี้ เอ๊ะ อยากชวนเพื่อนไปเที่ยว ก็ชวนไปสิไม่เห็นจะเป็นไรเลย เอ๊ะ อืม ไม่ค่อยได้ชวนใครไปเที่ยว ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดออกไปยังไง แต่ว่าอยากออกไปเที่ยว เอ๊ะ แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมล่ะ อืม ก็แบบว่าว่างๆเนี่ยไปเที่ยวกันประมาณนี้ เดี๋ยวนะ หรือว่าไม่ใช่ผู้หญิง อืม งั้นก็ไม่มีทางถูกปฏิเสธแล้วสิ แต่ว่าทำไมไม่สบายใจ เราก็ต้องช่วยให้เต็มที่ จินตนา เข้าใจแล้ว รับรองได้ผลแน่นอน มาหาฉันก่อนที่จะไปชวนเขานะ อืม ปัจจุบัน เลิกเรียนแล้วมาเจอกันที่สถานีหน่อยได้ไหม รอแป๊บหนึ่ง อืม เจียระซังนี่คือ หายไปแล้ว แล้วว่า นี่มันเรื่องอะไรกันแล้วเนี่ย ณ สถานี เมื่อไหร่จะเจียระซังจะมากันนะ คุโรกิมารอตามที่บอกไว้ มารอแบบนี้แล้วก็ทำตัวไม่ถูกเลย พอมาคิดดูๆแล้ว หมู่นี้จิฮาระซังพูดอะไรมาแล้วก็ทำหมด เดาไม่ถูกเลยว่าจิฮาระซังกำลังทำอะไรกำลังคิดอะไร หน้าตาดูฉลาดพอเข้าใกล้แล้วก็น่ากลัวลงให้ดีกว่า คุโรกิคุง ขอโทษที่ให้รอ เออเออจิฮาระซังทำไมมัดผมมานะจะไปที่ไหนเหรอ หมายถึงจะว่ายังไงดี เหมาะมากเลยครับ โทษทีไม่ได้ถามสินะครับ คือไปทำธุระให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ จริงด้วยแฮะ พอได้คุยกับจิฮาระก็รู้สึกแปลกขึ้นมา ถึงจะไม่เข้าใจว่ามีเรื่องอะไร แต่พอได้เจอหน้ามันก็รู้สึกดีจัง แล้วก็ถึงจะไม่เข้าใจสาเหตุว่าทำไมมัดผม ผมทรงนี้มาเพื่อเราสินะ อาจเสียมารยาทกับจิฮาระซังไปหน่อย ผู้ชายอย่างเราคิดเรื่องแบบนี้ ได้ยินหรือเปล่า เอ่อ เล็บมันทิ่มครับ ขอโทษ ผมต่างหากที่ต้องขอโทษที่แก้มผมมันนุ่ม แล้ววันนี้มันธุระอะไรกับผมงั้นเหรอ อยากเจอคุโรกิคุงในวันที่ไม่มีเรียน เสาร์อาทิตย์ว่างไหม ฮะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เสาร์อาทิตย์ว่างไหม เสาร์อาทิตย์ว่างไหม เสาร์อาทิตย์นี่คืออะไรอ่ะกลายเป็นคนเบื่อไปแล้ว เอาเอาจริงดิ ตอนที่สิบเก้า ความเดิมตอนที่แล้วคุโรกิได้รับคำชวนจาก ความเดิมตอนที่แล้วคุโรกิได้รับคำชวนจากเยระเจียระซังที่อยากออกไปเที่ยวในวันหยุดยาว วันนัด นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังหลงอยู่ในต่างโลกสินะ นี่มันไม่ใช่โลกจริงเลยสักนิด อย่าสติแตกสิคุโรกิ นี่มันไม่ใช่เดทสักหน่อย ก็แค่ออกไปเที่ยวด้วยกันเฉยๆ ถึงจะตื่นเต้นแต่ก็ยังตั้งใจเข้าเอาค่อยผ้าออกมาจากชุดตามปกติ แต่ยังไงความรู้สึกที่ได้เจอในห้องเรียนกับข้างนอกในวันหยุดมันต่างกันลิบลับเลย ตั้งสติหน่อยนึกภาพอ่าคนห้าคนกำลังเตรียมแกล้งเซอร์ไพรส์แล้วทำใจร่มๆไว้ คุโรกิคุงรอนานหรือเปล่า ไม่หรอกครับ นี่มันแบบว่านี่มันถึงจะเห็นเจียระซังใส่ชุดไปเวทอยู่หลายครั้งก็เถอะแต่ว่าครั้งนี้เลเวลมันสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง จากนี้ไปเราจะต้องเดินข้างๆกับคนคนนี้เหรอ เอาเถอะยังไงเราก็คงเป็นแค่ตัวมาสคอตในสายตาคนอื่นละมั้ง โชคดีจังที่เราไม่เห็นมุมนั้น อย่างนั้นได้ละอายใจแย่เลย ไม่ได้ไม่ได้ อุตส่าห์ลำบากออกมากับเราทั้งที อย่าทำสีหน้ากังวลตรงสิต้องเข้มแข็งเข้าไว้ รถไฟฟ้า วันนี้มายังไงเหรอครับ รถไฟฟ้า งั้นเหรอ งั้นเหรอครับ งั้นก็ เดี๋ยวก่อนนี่เรายังไม่ได้คิดไว้เลยว่าจะไปที่ไหน ลองถามดีกว่า เจียระซังมีที่ที่อยากไปหรือเปล่า อะ ไม่มีสินะ ยังไงก็ลองไปเดินเล่นเผื่อจะเจอที่เหมาะสมดีไหมครับ แคทคาเฟ่ไว้วันนี้ร้านหยุด ต้องตรวจสุขภาพแมวค่ะ ออกมาทั้งทั้งทั้งไม่มีแผนว่าเกิดอะไรขึ้นเลยฮะ คงเป็นการลงโทษจากเทพเจ้าแห่งแผนละมั้ง ออกไปที่อื่นกันเถอะ ที่จะเป็นยังไงบ้างนะ อะ มีที่ว่างให้นั่งใกล้เลย มะ ไม่ดีเอาซะเลยไปที่อื่นกันดีกว่า ร้านอาหาร คาเฟ่ วันหยุดยาวเนี่ย คนแน่นจริงๆ ไม่มีอะไรหรอกครับ เอ่อ ระหว่างทางที่กำลังเดินรองเท้ามัน ก็เลยพัง เดินลำบากแย่เลย ทำไงดี ก่อนอื่นต้องหาที่นั่งซะก่อน จะไม่ได้หกล้มเอา สวนสาธารณะ เดี๋ยวจะรีบกลับนะครับ อ้าว ไม่อยู่ รองเท้าของจิฮาระซังนี่นะ จะอยู่ในนี้ จิฮาระซังอยู่ในนี้เหรอครับ ขอโทษนะ เอ๊ะ คุโรกิคงไม่สนุกเลย ทั้งที่ฉันเป็นคนชวนมาแท้ๆ แต่กลับไม่เตรียมอะไรไว้ ขอโทษ ฉันมันไม่ได้เรื่องเลย กลับไปเถอะ ฉันมันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง จิฮาระซังไม่ใช่คนไม่ดีหรอก ผมต่างหากที่วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าแค่อยากออกไปเที่ยวนอกโรงเรียนแล้วยังนึกถึงคนอย่างผม แค่นั้นผมก็มีความสุขมากแล้ว ไม่ต้องห่วงผมหรอก เพราะงั้นออกมาเถอะครับ ออกมาแล้ว อะ รองเท้า นี่คือ เอ่อ คือถ้าให้คนอย่างผม เลือกรองเท้าที่เข้ากับจิฮาระซังแล้ว ผมว่ารสนิยมเรามันก็คงไม่เหมือนกัน ก็เลยไม่ว่าจะชอบแบบไหน อีกอย่างราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย ถ้าไม่ถูกใจพอกลับถึงบ้านแล้วก็โยนทิ้งไปก็ได้ ผมเป็นห่วงถ้าคิดมากไปก็ขอโทษนะครับ ฮิฮิฮิ ขากลับแวะซื้อสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลกันนะ ก็ค่อยโล่งขึ้นหน่อย ยิ้ม แล้ว อืม ใส่แล้วสบายดีจัง รองเท้าแตะเพื่อสุขภาพ เอื้อ เอื้อ หัวใจเต้นแรงเลย ตอนที่ยี่สิบ ถึงจะไม่มีวุ่นวายนิดหน่อย แต่ว่าเป็นวันหยุดที่ไม่แย่เลย เอาล่ะกลับมาใช้ชีวิตในโรงเรียนตามที่เคยอีกแล้วสินะ ไงถึงหยุดคิดไม่ได้เลยล่ะเนี่ย อะไรกัน มันเหมือนได้ออกไปเที่ยวที่สนุกมากๆ จนความทรงจำพวกนั้นถูกชักกระชากไว้ทำให้คิดไม่ได้เลย จะว่าไป เพิ่งเคยเห็นรอยยิ้มนั้นเป็นครั้งแรกเลยฮะ อาจิฮาระซังจะยิ้มแบบนั้นอีกจะเป็นเมื่อไหร่กันนะ ไม่สิ ไม่สิ คิดอะไรของนายเนี่ย คุโรกิ พอกลับมาคิดดูดู เรื่องพวกนั้นอย่างกับฝันเลย ยังไงก็คงไม่เกิดขึ้นบ่อยๆอยู่แล้ว กลับด้วยกันไหม อ่ะ อืม หรืออาจจะเป็นความฝันจริงๆ เราไปคุยเรื่องในวันนั้น ก็คงโดนสวดกลับมาว่าพูดเลยแง่ๆ ถึงจะเป็นอย่างนั้น มันก็เป็นฝันที่ดีไม่น้อยเลย เกรงใจจัง รอแป๊บนะ ที่ไหนเนี่ย มาโผล่ที่นี่ได้ไง บ้านฉันเอง แล้วทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เราเดินกลับด้วยกัน ฉันชวนไปดื่มชาแล้วโคโรเกะก็ตอบตกลง งั้นเหรอ ไม่สิ เหมือนจะไม่ใช่ ร้านกาแฟเหรอ เหมือนที่ผ่านมาจะเข้าใจผิดมาตลอดเลยฮะ นี่เองขอบคุณนะครับที่สบายมาก เป็นร้านของคุณพ่องานอดิเรกเขาน่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยออกไปข้างนอก เอ๊ะ แบบนี้ผมจะไม่รบกวนใช่ไหม ไม่หรอก ถ้าได้เจอกับคุณพ่อจะพูดยังไงดีล่ะ เดี๋ยวจะชงกาแฟให้ ช่วยรอแป๊บนะ ขอบคุณครับ เก่งจังทำเป็นบทเลย สงสัยคงจะดูตอนที่พ่อทำแน่ๆ ขอโทษที่ให้รอ จริงๆแล้ว ผมไม่เคยดื่มกาแฟมาก่อน ขอบคุณนะครับ งั้นก็ขอดื่มนะครับ อ่ะ หอมดีจัง ไม่มีกลิ่น แปลกจัง คงคิด คงเพราะคันจมูกหรือมั้ง พอแล้วล่ะครับ อืม เออ เออ เหมือนจะเป็นต่างโลก แปลว่าอร่อยใช่ไหม อืม พูดไม่ถูกเลยครับ ดีจัง ฉันใช้สัญชาตญาณเอานะ สุดยอด นี่มันคำขอโทษสำหรับเรื่องก่อนหน้านี้ แต่ แต่ไปซะแล้ว อ่ะ ออกแล้วฮะ นั่งข้างๆเฉย เออ ฉันคุยต่อกันเหรอ อยากไปเที่ยวอีก เพราะเวลาอยู่แบบนี้มันเหงา จะได้ไหม ถ้าไม่มีปัญหาก็โอเคครับ งั้นก็แปลว่าที่เราสนิทกัน ก็ไม่ใช่แค่ฝันสินะ หลังจากโคโรกิกลับไป กลับมาแล้ว โอ้ ยินดีต้อนรับกลับค่ะ นี่ไงชงกาแฟเหรอ ค่ะ เมื่อกี้เพื่อนมาน่ะ สักหน่อยแล้วกัน แม่โค ผมโคตร